ป๊าด กลับมาบ้าน ไปประชุมกลับมาดู น้องสาว เอาข้าว ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ฝากมาให้หลานเอามาให้ มะม่วง ป๊าดโถ ดูนะคะ อันนี้ข้าวสาร โอ้ ถุงข้าวสาร อันนี้ฟักทอง ป๊าด ดู ฟักทอง ตะไคร้ เอามาจะกินหมดเลย ดูน้องสาวมาให้จากอยู่บ้าน มะละกอ ตะไคร้ ตะไคร้งามๆ อันนี้อะไร หน่อไม้ กลับมาถึงบ้าน หลานเอามาส่ง โอ้ย หน่อไม้นะคะ ดูสิ เป็นสี่ห้าถุง นี่ น้องสาวฝากมาให้ จากอำเภอหนองบัว โอ้ย จังหวัดหนองบัวลำภู อยู่แถวศรีบุญเรือง บ่แม่นอยู่หนองบัวเด้อ เลยหนองบัวไปอำเภอศรีบุญเรือง น้องสาวเอามาให้ อันนี้คืออะไรอีก โอ้ อันนี้มะนาว เห็นไหม อันนี้มะนาวไร้เม็ด นี่ ไดมอนด์ ไร้เม็ด อันนี้อะไรอีก โอ้ โอ้ อันนี้มะม่วง แล้วใครจะไปกินหมด ดูมะม่วง โอ้โห แล้วเราจะทำยังไงคะ มะม่วง นี่ก็ถุงมะม่วง ดูสิเนี่ย เราจะกินหมดเหรอ ข้าวสารก็สองกระสอบ อันนี้ข้าวเลย อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้า โอ้ย โอ้ โอ้ ข้าวสวย ข้าวเจ้า เป็นกระสอบน้องสาวมาให้ อันนี้ข้าวเหนียว น่าจะใส่ตัก ไหวไหมเนี่ย หนูจะใส่ไหวไหมเนี่ย เอ้ย ใส่ของเก่าก็ยังไม่หมด อันนี้ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหรือเปล่า ใส่หมดกระสอบนี่แหละมันถึงไม่ โอ้ ตายแล้ว หนัก หนักมาก ไหวไหมเนี่ย โอ้ ไม่ไหว <laughs> หนักมาก เดี๋ยววางให้มีคนมาก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว ยกไม่ไหวกระสอบ ไม่ถือ รอคนมา ถ้าตักใส่กระสอบ ตักไปใส่กระถาง กินไม่หมดมอดเจาะ ใส่กระถางนี้ค่ะ กินไม่หมดมอดเจาะแน่ๆ เฮ้ย เยอะเลย มะม่วงมัน อันนี้มะม่วงมัน มะม่วงมัน อันนี้มะม่วงอะไรก็ไม่รู้ ยังเหิมอยู่ ยังไม่สุก อันนี้มะนาว อันนี้หน่อไม้ น้องนุ่งเอามาให้ นี่แหละ แม่น้อยไม่ได้ซื้อกินละของ เหนื่อยเลย จะยกกระสอบข้าวมันไม่ไหว ถ้าตักใส่อันนี้มอดจะเจาะ ถ้าเรากินไม่หมด ต้องเอาคาสอบไว้กระถาง ได้ โอเค แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ